กินมื้อเที่ยงอย่างไรไม่ให้ง่วงนอนช่วงบ่าย พอหนังท้องตึง หนังตาก็หย่อน แล้วเราจะทานมื้อเที่ยงอย่างไรไม่ให้ง่วงนอน วันนี้คุณหมอมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันค่ะ หนึ่ง รับประทานอาหารที่มีน้ำตาลต่ำ ไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต หรือว่าเส้นหมี่ค่ะ สอง รับประทานอาหารที่มีโปรตีนต่ำ เช่น แกงจืด ต้มยำ หรือว่ายำวุ้นเส้นค่ะ สาม เน้นการทานผักใบเขียว เพราะในผักใบเขียวนั้นมีธาตุเหล็กสูง ซึ่งธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบสำคัญของเม็ดเลือดแดงที่จะช่วยลำเลียงออกซิเจนจากปอดไปยังอวัยวะต่างๆทั่วร่างกาย ทำให้เรารู้สึกสดชื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ สี่ ทานถั่วเหลือง ในถั่วเหลืองก็จะมีธาตุเหล็กที่สูงกว่าถั่วชนิดอื่นๆ อีกทั้งเป็นอาหารที่บำบัดภาวะอ่อนเพลียเรื้อรังได้ดีอีกด้วยค่ะ ก่อนจากกัน หากท่านใดมีคำถามหรือปัญหาสุขภาพ สามารถโทรเข้ามาปรึกษากับแพทย์จีนของเอินเวย์ได้เลยค่ะ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม และแชร์ข้อมูลดีๆให้เพื่อนๆกันด้วยนะคะ